โอเคครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็มาเล่น Spider-Man The Amazing Spider-Man 2 นะครับ มาเล่นกันเลย ขออภัยที่มีเสียงเป็นเสียงน้องนะครับ เสียงน้องที่อยู่ด้านหลังผม เออ
ทำไมอะ
งอแงอยู่ แล้วพี่เขาแล้วพี่เกน
แหม
โอ้โห เสียงดังมาก
เด็ก
แล้วต้องย้ายที่แล้วฮะ เว็บกลับมากันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ
อัดแล้วเหรอ
อันแล้ว มาแล้วจ้า
นางเบื่อเลยเนี่ย
โอ้หวัสดีเพื่อน spiderman โอ้โห เสียงโคตรดังเลย
แล้วทำไมพี่จะทำอะไร
เอา
พี่จะลงแล้วยังไงต่อ
เอาละกินอิ่มกันหมดแล้ว เอาละฮะจังหวะนี้
อ้าวงั้นถ้าพี่คือวันนี้พี่ก็เอามีภูนะพี่ แต่ถ้าพี่ลงมาพี่ก็เอามีภูไป
เอาละฮะจังหวะนี้ก็ เย่
ไม่ใช่อยู่ที่พี่มีภูอะ
โอ้ย เรามาโหนใหญ่เล่นสักหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ทำอะไรเนี่ย
ยู
ทำไมเนี่ยเปิดรู้
โอ้โจ วู้ ถ้าชอบ เดี๋ยวผมจะแนะนำ channel คนหนึ่งนะฮะพี่ของพี่เกนแต่เขามีคนติดตามแค่หนึ่งคนนะฮะ คนทุเรศ ผมกล้าพูดเลยนะโคตรทุเรศ อีกสองอยู่ไหน ยังกับเดอะแฟตวิ่งจิตโด
เล่นกับน้องกันบ้างสิ
อัดเกม เออ
เอาละฮะจังหวะนี้
ผมต้องถอดแล้วว่าแบตแล้วจังหวะเนี้ย
เอาแล้วหมุนกลับมาอีก
ตามก็ไปยังไงเนี่ย
อะไรวะ ยุบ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  นู่นไงเป้าหมาย เป้าหมายอยู่แค่ไม่ไกล นี่แน่ๆมันต้องอยู่
ไม่ต้องปล่อยแล้วใหญ่อะ
อย่า อ๋อ โอเคนะเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป description ด้วยนะฮะ เฮ้ยเย็ดโดที่จะเป็น ทำอะไรนะนี้ผมไม่ทำหรอกครับ
นั่นนี่
น่านี่ เราต้องไปไหนต่อนี้
นั่นนี่โอ้ย
อย่าบอกนะต้องปราบเราไรนะ ต้องขอลายเซ็นเหรออาจารย์ ขอลายเซ็นทำไมอ่ะ มันต้องขอลายเซ็นด้วย <laughs> ขอลายเซ็น โคตรห่าง
เออนั่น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 นะ มันมีอัปเดตใหม่มาแล้วให้สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ฟินมากบอกว่า
ใช่เหรอ
พี่เพิ่งเล่นด้วยมันนี่พี่ลบไปแล้วแล้วพี่ก็ลบมาใหม่
งั้นพี่ก็ต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม
ไม่พี่เชื่อมบัญชีเก่า
เชื่อมเลยนะ
บัญชีเก่าพี่ ใช่ไหม
จำ
เชีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โคตรเจ็บเลยนะพี่ดีดอะ
โอเคนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วย